อ่ะโอ๊ย
กระโดดเลย
ไม่รู้ว่ากี่กิโลอ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะนี่
โลอะไร
อ่ะโลละกี่บาทตอนนี้น่ะ
โลโลละสิบขีด
โลละสิบขีดตอนนี้อายุเจ็ดสิบสามวันแล้วเนี่ยหนักกี่โล
โอ้
ไหนดูซิ มองไม่เห็นน่ะ เอานั่งเฉยๆ
นั่งเฉยนั่งเฉย
โอ้ยมันกลัวกิโลมันกลัวกิโล
ได้ยินเสียงไง
เออมันกลัวกิโล
ไม่มีอะไร
มานี่มานี่มานี่พาเพลิน
Oh no!
เอาใหม่เอาใหม่ลูก
ไม่รู้กี่โลนะ ถึงหกสิบป่ะ ไม่พอเว้ย
ฮะ อ๋อป้าจะขึ้นไปนั่งเหรอไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะโอ้ย
กระโดดเลย
ไม่รู้ว่ากี่กิโลอ่ะจับป้าจับไว้เบาๆป้าจับไว้เบาๆโอซูมเข้าไปที่
เดี๋ยว นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอโอซูมเข้าไปในนี้ก่อน
โอ้
หุย
แปดโลครึ่ง
แปดโลเกือบครึ่ง
เออ แปดโลครึ่งเลยเหรอเนี่ย
อ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆใหม่สิดูใกล้ๆใหม่สิเนี่ยมันทำอะไรอ่ะ
อ่ะดมไปดม
อ่ะดมสิคุณโอ้กลัวกิโลกลัวกิโล
อ้าว เฮ้ย เอาหมาไปแลกปลานิลดีกว่าเว้ย
<laughs> ป้าบอกเอาหมาไปแลกปลานิลดีกว่า นุ้งเป็นดาราจริงๆอ่ะนุ้งกลัวของแปลกๆนุ้งกลัวฟักทอง แต่ว่านุ้งไม่กลัวฟ้าร้อง <laughs> เมื่อเช้านี่ฟ้าเปี้ยงดังมากนุ้งนอนนิ่งเลย